สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางแอดอาตาวาสันพี่น้องแอดอาตาเพิ่นให้มามาเบิ่งเนาะจ้าเพิ่นให้มาตัวใดเพิ่นบอกว่าอ่าบน เด่นอยู่ที่หกหนึ่งเก้าเนาะจ้าเนาะ สูตรล่างว่าซั่นพี่น้องจ๋าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่เน้น ล่างกันบนว่าซั่นพี่น้อง เอ่อข้างบนเพิ่นหกหนึ่งเก้าติพี่น้องหรือว่าจังใดหรือว่าเป็นเลขแลนเพิ่นเอาพิจารณานำเพิ่นได้อาตาว่าซั่นพี่น้องเนาะ ยังเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะเห็นของเพิ่นเป็นงวดแรกเนาะค่ะยายไปเอาลงมาให้เบิ่งกะพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะจังว่ากันงวดใหม่เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของปู่ชัยเด่นบนปู่ชัยว่าซั่นสี่เก้าศูนย์ปู่ชัยบอกว่าสี่เก้าศูนย์มาตัวเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักแนวทางปู่ชัยกะแคปหน้าจอปู่ชัยเพิ่นก็เข้าดีเด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นมีหลายสูตรซื่อๆเนาะค่ะเนาะ มักสูตรใดก็จังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะบางครั้งเพิ่นก็มีบนล่างเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของปู่ชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอดวูดเนาะค่ะเนาะแอดวูดงวดที่แล้วสองสี่ห้ามาสี่เนาะค่ะงวดนี้เด่นล่างมาตัววสันแปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับแนวทางเด่นล่างแอดวูดผู้ใดมักแนวทางแอดวูดแคปหน้าจอแต่ว่ายายไพ่ว่าเลขเด่นแอดวูดเด่นล่างเพิ่นเข้าดีเด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่บ่บ่ค่อยปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจับคู่บ่ค่อยปานใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางฝันเป็นจริงเนาะค่ะสองตัวล่างว่าซั่นพี่น้องคะฝันเป็นจริงสองตัวล่างเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าสองห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้ามักตัวใดก็พิจารณาได้ว่าซั่นพี่น้องเอาจวดจ้าดเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเพิ่นมาถามว่ายายไพ่ว่าซั่นเพิ่นเข้ามาเพิ่นบ่เบิ่งคลิปเนาะค่ะเพิ่นแค่เข้ามาถามว่าเลขเด่นยายไพ่ตัวใดเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขพ่วงว่าซั่นเลขพ่วงเด็กชนเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเลขพ่วงเพิ่นมีสี่ศูนย์แปดสามห้า แปดศูนย์สี่ แปดสามห้าบนล่างศูนย์แปดอ่าสามห้าศูนย์สี่และสามแปดสำหรับเด็กชนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เตาอาจารย์เตาบอกว่าเด่นบนตัวเดียวแขนๆศูนย์ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางอาจารย์เตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนยุดยาพี่น้องค่ะยนยุดยาบอกว่าวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งข้างเทิงเด้อว่าซั่นอ้าวผู้ใดมักแนวทางคนยุดยาแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นอันคนคอหวยวิ่งล่างตัวเดียวแขนๆว่าซั่นพี่น้อง สองพะนะเออแนวทางอันเลขดับบนล่างของอาจารย์ชนะพลยังบ่มาเด้อพี่น้องถามหาหลายเนาะค่ะบอกว่าขอแนวทางเลขดับบนล่างของอาจารย์ชนะพลเนี่ยยังบ่มาเนาะค่ะเอาวิ่งตัวเดียวล่างไปก่อนเนาะค่ะคนคอหวยวิ่งสองเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางของแอดเจนิดเนาะแอดเจนิดบอกว่าเลขงวดนี้บ่ชนจับคู่ว่าซั่นพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดเจนิดเนาะค่ะ เด่นบนเพิ่นเด้อพี่น้องเด่นบนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ มีหยังค่าเล็บเนาะบัด ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อ่าโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องคนคอหวยเข้าสองงวดแล้วเด้พี่น้องมาเบิ่งงวดนี้สิเดินดีบ่เนาะค่ะ ในสามคู่เนี่ยมาแน่นอนคนคอหวยเนาะจ้ะ มาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าแปดห้าศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์แปดและห้าแปดเอาไปรวยสำหรับแนวทางคนคอหวยเนาะค่ะเอาพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางนำเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนอาจารย์สมหมายเนาะค่ะอาจารย์สมหมาย อีหยังคือแก่งเตือนมาเง่าเธอเลยอยู่เถอะพี่น้องอาจารย์สมหมายงวดที่แล้วเด่นบนสี่กับหกเนาะจ้างวดนี้สามกับเก้า มักตัวใดกับจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเด่นบนอาจารย์สมหมายเนาะพี่น้องโอ้ยคือขอมาทีเถอะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบบนตัวเดียวแอดน้ำพุเนาะพี่น้องเนาะสิบบนตัวเดียวแอดน้ำพุอยู่ที่ หกว่าซั่นงวดที่แล้วหลักสิบอยู่ที่สี่งวดนี้หกตัวเดียวแขนแขนหกอะไรดีพี่น้องหกหนึ่งหรือหกศูนย์เนาะจ้ะมาเบิ่งตามมาเนาะค่ะเนาะ หกหนึ่งหรือหกศูนย์เนาะจ้ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอลางวดที่แล้วเอลาฟันหกสี่มาสี่หกเด้อพี่น้องมาตามต่อว่างวดนี้เอลาฟันหยังมาเนาะพี่น้องเนาะ เอลาฟันมาเพิ่นบอกว่าอ่าหกศูนย์แปดและศูนย์แปดอันนี้คือแนวทางเทิงแนวทางล่างศูนย์หกตัวเดียวแขนๆว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของเอลาเนาะ งวดนี้ศูนย์หกก็มาแห้งคือเก่าเด้อพี่น้องงวดที่แล้วศูนย์หกมาเอิ้นหกศูนย์มาแห้งมาหกสี่เนาะค่ะงวดนี้หกศูนย์มาแรงจะมาหกสี่คือเก่าบ่พี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธเนศเนาะค่ะอาจารย์ธเนศบอกว่าเด่นบนว่าซั่นเด่นบนหก แปดศูนย์เนาะค่ะเนาะสูตรเก่าเพิ่นอยู่ที่อ่า สี่สองหกมาสี่เนาะจ้ะอันนี้หกแปดศูนย์ตัวไหนจะมาว่าซั่น สำหรับแนวทางของอาจารย์ธเนศเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เนาะค่ะมักตัวใดก็จังจวดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเอกเนาะค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นจับคู่สองตัวเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด สองสาม สองสี่ สองแปด สามสี่ สามแปดและสี่แปด อันนี้แนวทางอ่า แนวทางเทิงเพิ่นเนาะอาจารย์เอกนักคำนวณนี่คำนวณเลขนี่เนาะพี่น้องเนาะไผมักแนวทางเพิ่นกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ามาครบ มาครบสองตัวเทิงว่าสั่นงวดที่แล้วเขาสี่หก งวดนี้ศูนย์สองสามสี่แปดเอาพี่น้องลองจับเบิ่งคือเพิ่นจับให้มังหันนี่แหละเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยเด่นล่างวิ่งหกล่าง เน้นหกห้าก็หกเจ็ดนะคะสำหรับแนวทางล่างเน้นๆแอดวันชัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นหกตัวเดียวแขนๆว่าสั่น พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดวิมลแอดวิมลพวงน้อยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าอันชุด ชนว่างสองสองหลักหน่วยว่าสั่นเก้าศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สอง ห้าศูนย์สองและหกศูนย์สองเพิ่นให้สองหลักหน่วยบนสำหรับแนวทางของแอดวิมลเนาะจ้ะแล้วก็จับสามตัวมาให้ด้วยว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดวิมลพวงหน่อยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนี่ยแหละเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นเข้า สี่ สี่ หกตัวกลับเนาะจ้ะงวดนี้เด่นอยู่ที่สองกับห้า สองหก ห้าสี่ สามสองว่าซั่นเน้นๆคือสองสี่ สองห้า ห้าสองสี่ว่าซั่นศูนย์เอ่อศูนย์สองสี่ ศูนย์สองห้า สามสองสี่ สามห้าสี่ถ้าเป็นเบิ้ลกะสองสองกับห้าห้าสำหรับแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยแนวทางถึงเพิ่นเด้อพี่น้องแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า